เสื้อผ้าหาดู
อืมมันครับแต่ว่ามั่งวังนี้อันราคาอัน
ก็ดู
อ๋อดูนะ
เอออย่าแรงเลย เรื่องอะไรอันนั้นเข้าใจนะเข้าใจ
มัน
ดูร้านเอาไว้แล้วโอ้ยอย่าเพลง
อือเฮ้ยแพงนะเลยเฉยเลยครับถึงเสื้ออัน แบบ คือเสื้ออันแบบเดิมแต่เล่นงานแบบเดิมมีราคาอย่างเดียวแต่เปลี่ยนเสื้ออันตัวเดิมด้วยครับ
นี่ราคาอย่างเดียว ตัวเดิมมันแหละ
อืมหวานเลย
ต้องลงยี่เท้าเดี๋ยวมาโม้ไอ้มดก็บังเท่าไรกว่าไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไอ้ยอ อืม
มันดีเมา
อืม
กว่าอย่าเมานะฮะ
หมดสิ้นเลยครับตาไคร้
เรา เออเราว่าเราจะไหวเป็นสิ่งอมตะไปอย่างนั้นเลย
นั่นนะ
โมมดหยอกตู้เลยว่ะ
อืม
กว่าห้าเอาแล้วที่นั่น
มาได้
กว่าย่าอะไรเต่าย่านั่น
เอ อ
คนมันมีวิญญาณมันต้องไปไหวก่อน โอ้เดินมันคายทางเปรตทางไล่กันเพ่ของวางนี้ไม่เร็ว
อืม ไม่ปักเอ้ไม่ปักเดินนั่นครับ
เออไม่ต้องเดินนัดเลย
มัน ไหวนี่ ไม่ใช่สิ่งเดียวกองถึงหน้าเรื่นครับ
ของถึงนาเดิน
มัน ไม่มันแต่แรกอะพวกหนังรถกามจังหวัด
พวกเออนี่ไม่ต้องไม่ต้อง
มันครับ
เออ
ถึงกับดำรถกามจังหวัดก็เลยเดินสักทีก็ลาในนัด
เออเดี๋ยวได้ที่ลาวนี่มาอย่างเชื่อเลย
อ่า
ยังยังอยู่บ้านยัง นี่ บางวัดไม่ใช่มาที่นะถ้าว่ามันแค่แรกมันนับแรกก็ไม่ยากมาก
ไออยากลอง กลองนัดผม
โชคโชคดีจังเลยวันนี้
นั่นเลยกลองนัด
ไม่ยากมากที่กาดมาก